เฮเลนสปีดกันนะเพื่อนๆ ไปทำงานด้วยกันที่เฮเลนสปีดไปกับสาว Kristina ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกหนักมาก ดูดูทางก็คดไปคดมาเพื่อนๆ วันนี้นางดีใจว่านีลมนไปด้วย ไปทำงานด้วยกัน Let's go Kristina.
<laughs> It's a beautiful place.
น้ำตกสวยไหมเอ่ย นี่คือถนนเส้นเฮเรนสปีด ฝนก็ตกด้วยนะคะ ทางก็คดไปคดมาจ้ะ วันนี้เพื่อนสาว Kristina ถ่ายภาพเก็บภาพให้นะคะคนอุ้ยดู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 อู้ is
Yes.
น้ำแข็งนะเพื่อนๆ น้ำแข็งถล่มลงมาเมื่อกี้ เพื่อนๆทรหดมาก ถนนเส้นนี้ดูเป็นน้ำแข็งหักลงมานะเพื่อนๆฝนตกแล้วหักลงมา อันตรายมากถ้ามาตอนเช้านะโห If we come นาทีรีหมอแกนะเพื่อน they really fall เลย High is there. สวยไหมเพื่อนๆ วิวบรรยากาศนี่ก็ถ้ำนะเพื่อนๆนี่ละมนจะไปที่ถ้ำจ้ะ อันนี้ขึ้นเขาไปเข้าถ้ำกับเพื่อนอีกจ้ะ แค่นั้นแล้วก็ช็อตช็อตใช่แต่นี่ละมนจอดไม่ได้นะตรงเนี้ย จอดไม่ได้นะเพื่อนสวยมาก สวยมาก นี่สวยมากเพื่อนๆ gorgeous เลย ที่นี่คืออามานาอยู่เวทนะคะ วิวตรงนี้จะสวยมาก gorgeous
Hello.
ทำมาแล้ววิวัสกัน Around here is very gorgeous. After they selling the tea and the coffee. นี่เพื่อนๆตรงนี้สวยไหมเอ่ยสวยไหมเอ่ย นี่วันนี้ได้ตากล้องนะเพื่อนๆนี่ละมนได้ตากล้อง Du kan stå der for ta bilde hvis du vil. Ta hvis du
Ja?
Ja, det har vejen for der for ta bilde veldig fint i der.
Wow.
Ja. อะไร gorgeous ดูเพื่อนๆตรงนี้เส้นนี้นะ ทางพอจะได้เบียดกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าโหดไหมที่ทำงานนี่ละมนเพื่อนๆไปกับถนนหนทางเนี้ยว้าว ขับรถนี่ต้องระวังสุดๆเลยจ้ะ ทางเดินเขาได้นะเพื่อนๆปีนเขาชอบปีนเขาเขามาปีนกัน ฝั่งโน้นจะมีทางให้เดินคดเคี้ยวไปมาจ้ะ After they have tunnel also the after เพื่อนๆสวยไหมเอ่ยสวยไหมเอ่ย ดูวิววิววิวโกเจ็ดเลยแหละวิวอะ ให้เป็นล้านวิวเลยจ้ะเพื่อนๆที่ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวเอาไว้วันไหนแดดๆเดี๋ยวนิรมนจะพาขึ้นไปตรงเขานู่นแหละนิรมนจะไปแถวนู้นแหละ อ่างเก็บน้ำอะ They call dam the dam อ่างเก็บน้ำอะ They look like a dam from the South Dakota. เหมือนอ่างเก็บน้ำค่ะเพื่อนๆสวยไหมเออวิวร้อยล้านพันล้านเรา
Mm.
ได้ตากล้องนะได้ตากล้อง
Yes.
ถูกเลยจ้ะ ไซบีเรีย mushroom you know ดูนะครับเพื่อนๆนี่นั่นแหละตึกเหลืองๆตึกเหลืองๆที่เราจะไปกันนะเพื่อนๆอยู่ข้างล่าง
Yeah.
<laughs> เทพสเนอร์
Yeah.
ตึกเหลืองๆนะเพื่อนๆตึกเหลืองๆนี่ละมนจะลงไปทำงานตรงนู้นแหละเข้าถ้ำเห็นไหมคะ ในถ้ำด้านในนะเพื่อนๆเขาลูกนี้นะคะนี่ละมนจะลงไปทำงานตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำเพื่อนๆพลังงานไฟฟ้าหรืออ่างเก็บน้ำจ้ะนี่ละมนจะไปนี่คือเฮเลนสปีดนะเส้นนี้เส้นเฮเลนสปีดจ้ะเพื่อนๆหมู่บ้านที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ คนอาศัยไม่ค่อยเยอะจ้ะเพื่อนๆมีแค่ไม่กี่หลังเอง บ้านพี่สาวของแฟนนิรมนก็อยู่ที่เฮเลนสปีดตรงนี้เราเพื่อนๆวันนี้ฝนตกหมอกควันลงนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> มีละมัน up there. Yeah, they open now.
Yeah.
Okay, someday you want to go up there someday from Ladakh eller Sandak. Yep, so beautiful in there.
There is a gate. Yeah.
They open มันเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ มาเที่ยวกันได้นะ ตรงนี้มาเที่ยวกันได้ ไปเราจะเข้าไปเรือฟีนเนี่ย
Yeah.
บางปีน้ำท่วม some years from day one.
There is my favorite part.
Yeah.
To go.
Yeah.
But no,
The summer they come out.
they are inside.
They inside they come.
Oh no.
They can come out. จะลงไปตรงนี้กันนะ เราจะลงไปทำงานตรงนี้กันนะเพื่อนข้างในเขาลูกนี้นะ มันจะเป็นถ้ำนะเพื่อนๆนี่ละมนจะเข้าถ้ำตรงนี้จ้ะ ใต้เขาลูกนี้นะคะ เป็นอุโมงค์เข้าไปเป็นตึกข้างในนะ7-8ชั้นนะจ๊ะเพื่อนๆแต่นี่ละมนจะถ่ายข้างในให้ดูไม่ได้นะคะเพื่อนๆ Vi kan ikke ta biler inne, men vi kan ta ute. Fire on the hole กันนี่ถ้ำ Tunnel vi skal gå นี่คือถ้ำที่เราจะเข้าไปนะเพื่อน เฮ้ย Kan du se?
Yeah.
<laughs> โอเค we go park here เลย Eller her. ถึงแล้วสาวสวย Kristina from Bulgaria. It's beautiful dam. <laughs>
But it's rainy day.
Rainy day. Okay, we have to go. ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวันนี้เรามันจะเข้าถ้ำนี่จ้ะ นี่จะเข้าถ้ำตรงนี้นะเพื่อนๆ ไปแล้วไปแล้ว